ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับในเช้านี้ผมให้ เอฟ ซี ชม เหรียญหมุนเวียนสำคัญในประเทศไทยของเราซึ่งเป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หายาก จริงๆนะครับและเป็นเหรียญนิยมนะครับซึ่งด้านหน้าประทับตราอุณาโลมมีลักษณะเป็นขนดโค้งขึ้นด้านบนและมีรูตรงกลางบางท่านเรียกว่าเหรียญรูนะครับจะได้ข้อความสยามรัฐสิบสตางค์มีเส้นรอบวงกลมด้านในนะครับ ผมพลิกไปตรงขอบนอกไม่มีฟันเฟืองเป็นแบบเกลี้ยงนะครับ และก็ด้านหลังนะครับประทับตราพระแสงจักรเต็มตัวเหรียญนะครับ และมีรอยหยักภายใน เส้นวงกลมนะครับแต่ด้วยข้อความพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เหรียญ สตางค์สยามรัฐอุณาโลมพระแสงจักรปีสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นี้ เป็นหนึ่งในรายการเหรียญที่ได้รับความนิยมมากและหายากนะครับแล้วในปัจจุบันนะครับไม่มีแล้วนะครับ ให้ เอฟ ซี ชมความงดงามทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับอย่างชัดเจนเป็นเหรียญแท้ๆที่หายากมากๆมีร่องรอยการผ่านการใช้ นะครับยิ่งงดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมี